สวัสดีครับวันนี้คุณครูจินบันทึกคะแนนนะครับในโปรแกรม Schoolmis อ่าซึ่งถ้าเกิดเรามากรอกทีละตัวเนี่ยนะครับ อย่างเช่น กรอกคนนี้ได้เกรด สี่เกรดสองเกรดโอ้กว่าจะครบชั้นปีนี่ใช้เวลานานมากเลยนะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ใส่คะแนนนะครับ โดยใช้ โปรแกรม Excel นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือให้ไปเลือกชั้น ที่ต้องการกรอก แต่ก่อนที่จะกรอกนี่ต้องกรอกทำการกรอกปพให้แล้วเสร็จก่อนนะครับ เนี่ยครับกรอกปพต้องเสร็จบันทึก รายวิชานะครับ ต้องเสร็จแล้วถึงจะกรอกคะแนนได้ นะครับ ผมจะกรอกชั้นม หนึ่ง นะครับ ขั้นตอนแรกให้ไปคำว่าบันทึกคะแนนทั้งห้องนะครับ กดปุ่มสีฟ้านะครับ จากนั้นให้ดาวน์โหลดแบบฟอร์มนี้ไปกรอกคะแนนนะครับ คือตรงนี้กดเลยครับ เมื่อกดมาแล้วนะครับ จะได้ไฟล์ Excel มา อ่านะครับ คราวนี้ไฟล์ Excel นี้จะเป็นนามสกุล ซี เอส วี นะครับ อ่า เมื่อได้มาแล้วนะครับ เมื่อจะมี อ่ารายชื่อนักเรียนออกมานะครับ โดยสังเกตนะครับก็คือ รายชื่อนักเรียนของโปรแกรม Schoolmis นี้จะเรียงตามรหัสนักเรียนนะครับ เรียงมาตั้งแต่น้อยไปหามากนะครับ เมื่อได้มาแล้วนะครับ มันจะขึ้นตารางขึ้นมา หลังจากนั้นให้เราไป นำเกรดที่เราบันทึกไว้นะครับ อย่างเช่นของผม อ่า นี่นะครับ ภาค อ่า เกรดภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ ปีการศึกษาหกสอง นะครับ นี่ครับ ปีการหกเอ่อ ปีการศึกษาหกสองมหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ทำการก๊อปคะแนนไปไปวางไว้เลย นี่นะครับของผมก๊อปไปเรียบร้อยแล้ว สักครู่นะครับ ทำการไปวางไว้ นะครับ แล้วก็ตามตามด้วยวิชาเพิ่มเติม นะครับ ก็บันทึกไว้ ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าในปีหกสองมีมีมีทั้งภาคเรียนที่หนึ่งแล้วก็ภาคเรียนที่สองนะครับ ต่อไปผมจะบันทึกภาคเรียนที่สอง อ่านี่ครับภาคเรียนที่สองนะครับมหนึ่งภาคเรียนที่สองปีการศึกษาหกสองนะครับ ผมก็จะก๊อปคะแนนไป นะครับคัดลอก ไปเลย นี่นะครับ เวลาคัดลอกกับเอ่อ copy ไปนะครับ ให้คลิกขวาแล้วก็เลือกนี้นะครับ หนึ่งสองสามเพราะถ้าเกิดเราเลือก อ่าวางเลยนี่ Control V เลยเนี่ย มันจะตารางมันจะมาด้วยนะครับ จากนั้นให้เลือกตรงนี้นะครับหนึ่งสองสาม อ่าเมื่อเลือกมาแล้วนะครับ อ่าลืมบอกอีกอีกอย่างหนึ่งครับถ้าเกิดเด็กในกรณีที่เด็กติดศูนย์หรือติดมศติดรอนะครับให้ใส่เลขศูนย์นะครับให้ใส่ศูนย์ไปใส่มศไม่ได้นะครับ ใส่มศหรือรอไม่ได้อย่างเช่นอ่า สมมุตินะครับคนวิชานี้ได้เกรดสี่ผมใส่มศ อ่ามศหรือรอไม่ได้นะครับให้ใส่ศูนย์ไปเลยนะครับให้ใส่ศูนย์อย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ พัฒนาผู้เรียนนะครับ แล้วก็ใส่ให้เขาผ่านนะครับถ้าเกิดผ่านก็ใส่ ผ่านไปเลยนะครับ นี่นะครับ ลากเลยครับ ทั้งภาคเรียนที่หนึ่งและภาคเรียนที่สองนะครับ อ่าเมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปคือไปคำว่าไฟล์บันทึกเป็นนะครับ แล้วก็เก็บจะเก็บไว้ไหนนะครับผมจะเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ แล้วตรงนี้นะครับให้เลือกไปคำว่า ซี เอส วี นะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกนะครับแล้วก็ใส่ชั้นนะครับม หนึ่ง นะครับเพราะว่าผมทำม หนึ่ง อยู่แล้วกดบันทึกนะครับ ตรงนี้กดไม่ใช่ครับ ไม่ใช่อันนี้ก็กดยกเลิกไป แล้วก็พับหน้าจอลงมาครับ นี่อ่านี่ครับนี่ไฟล์จะได้จะได้ไฟล์ตัวนี้มาขั้นตอนต่อไปนะครับให้ทำการคลิกขวา แล้วไปคำว่า edit นะครับ edit แล้วก็ไปคำว่าไฟล์ save as นะครับ แล้ว save as type นี่ให้เลือกคำว่า all file นะครับ ต่อไป coding ตรงนี้ให้เลือกคำว่า ยู ที เอฟ แปด นะครับแล้วกด save อ่ากด save กด yes นะครับโอเค เมื่อได้แล้วนะครับให้กลับไปที่โปรแกรม Schoolmis แล้วก็เลือกไฟล์ขึ้นมาครับไฟล์ที่เราทำเมื่อกี้นี่ ก็คือไฟล์เมื่อกี้ผมทำชั้นม หนึ่ง อ่าตรงนี้นะครับ กด Open นะครับแล้วก็กดคำว่านำเข้าผลการเรียนนะครับเห็นไหมสังเกตว่า คะแนนนักเรียนมาหมดแล้วนะครับนี่ครับ มาหมดแล้ว เมื่อเสร็จแล้วให้กด Save นะครับบันทึก เมื่อกดแล้วนะครับให้เรากลับไปดูตรงนี้นะครับสถานะการบันทึกผลการเรียน นะครับถ้าเกิดมันครบถ้วนนี่มันจะขึ้น ช่องสีเขียวนะครับข้อมูลครบถ้วน แบบนี้นะครับ ข้อมูลครบถ้วน ถ้าเกิดอย่างเช่นโรงเรียนผมนี่เป็นขยายโอกาสคือมีทั้งประถมและมัธยมเมื่อทำทั้งประถมและมัธยมเสร็จแล้วมันจะมีปุ่มยืนยันนะครับให้กดปุ่มยืนยันแล้วก็จะทำจะเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับอ่าต่อไป มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าเอ๊ะทำไม กดทำไมกรอกข้อมูลแล้วมันไม่ขึ้นนะครับมาดูกัน อ่าเดี๋ยวบันทึก อ่าคะแนนเดี๋ยวนะ เอามหนึ่งแล้วกัน นะครับ สมมุติว่าเผอิญผมกรอกไปแล้วนี่มันตกหล่นไปวิชาหนึ่งภาษาไทยนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้ว แล้วกลับไปคำว่าสถานะบันทึกผล นะครับ ตรงนี้จะจะสังเกตได้ว่าจำนวนนักเรียนมีสิบหกคนนะครับ แต่ว่า ตรงนี้มันขึ้นสิบห้าเมื่อขึ้นสิบห้าแล้วมันจะ คำมันจะขึ้นว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนตัวเนี้ยมันจะหายไป สาเหตุเกิดจากนะครับ คือเรากรอกเกรดไม่ครบนั่นเองตรงนี้เห็นไหมครับ จำนวนนักเรียนสิบหกคน แต่ ในโปรแกรมบอกว่าขาดไปคนหนึ่งเหลือแค่สิบห้า อย่างที่ผมบอกนะครับ คือสาเหตุก็คือ คือเกิดจากเราบันทึกคะแนนไม่ครบ นะครับ นี่ตรงนี้ครับนี่ บันทึกคะแนนไม่ครบ แต่ถ้าเกิดเรากรอกให้มันครบปั๊บนะครับ ใส่เกรดให้มันครบ เกรดนะครับ บันทึกข้อมูลแล้วก็กลับไปนะครับ สถานะการบันทึกผลนะเห็นไหมครับ จำนวนนักเรียนก็จะขึ้นมาแล้วก็ปุ่มยืนยันก็จะก็จะขึ้นมานะครับ นี่ครับการตรวจสอบและยืนยันการบันทึกผลการเรียนนะครับนี่เขาบอกว่าจำนวนนักเรียนและจำนวนข้อมูลที่ถูกต้องจะเท่ากันจึงจะสามารถยืนยันข้อมูลได้นะครับ นี่เหมือนที่ผมทำให้ทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ คือ จำนวนนักเรียนมีสิบหกคน ฝั่งตรงนี้ก็ต้องสิบหกด้วยนะครับ ถ้าเกิดฝั่งนี้สิบห้า สาเหตุเกิดจากคือคุณก่อเกรดไม่ครบนั่นเอง ก็ไป ดูนะครับว่าเราตกหล่นตรงไหน นะครับ การตรวจสอบและการยืนยันบันทึกผลการเรียนนะครับ หากข้อมูลไม่ครบถ้วนจะไม่ปรากฏปุ่มให้ยืนยัน เห็นไหมครับ อย่างเช่นในตัวอย่างตรงนี้ครับจำนวนนักเรียนมียี่สิบมียี่สิบสองคน แต่ว่าเกรดเนี่ยว่างเปล่าแสดงว่ายังไม่กรอกสักคนเลย นะครับ กับตรงนี้นะครับ ชั้นป สอง จำนวนนักเรียนยี่สิบคน นะครับ แต่ว่า เมื่อกรอกเกรดไปแล้วขึ้นแค่สิบเก้าคน แสดงว่าเกรดต้องตกหล่นไปคนใดคนหนึ่งนะครับฉะนั้นก็ต้องกลับไปตรวจสอบนะครับ นี่ก็คือวิธีการกรอกเกรด ในโปรแกรม Schoolmis นะครับ โดยใช้ไฟล์ Excel นั่นเองนะครับ หวังว่าจะคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนครูทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ